อุ้ยเป็นอะไรอะคะอุ้ยลิ้นลายตายแล้วชอบผู้ชายตลกอะ
ลิ้นมาลิ้นมา ขออนุญาตดื่มแล้วทานไม่สะดวกนะครับเออ
อ่าเอาเก็บไปเลยค่ะเอาเก็บไปเลย
เพราะวันนั้นไปตรวจแล้วไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอโควิด
ไม่เจอหมอ
อันแน่
<laughs> นี่หอมกันมาแล้วนะ
เออกูเนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเว้ยกูว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นมันเด่นจังวะเป็นผู้ชายหน้าตาดีมากคือเดินมาเว้ยกูแบบพระเอกเดินมาแล้วก็จับมือออสแล้วจับมือกูแล้วจูบมือกู มึงคิดว่ากูลืมเนื้อไหม
วันนั้นไปดูไปดูคอนเสิร์ตพี่โอ๊ตกับพี่ซานิ
ตั้งใจไปดู
ไปดูไปดูก็เหมือนกับ
ทำไมดื่มอ่ะเอางี้เป็นคนปาร์ตี้เยอะ
โอ้โหเบาได้เบานะตามเทศกาล
ไม่ไม่จริง
ชอบ
กูพูดคำนี้เลยว่าไม่จริงกูเจอบ่อยมาก
โอ้โห โอ้ย
และไม่ใช่เทศกาลเอางี้หนูถามในเดือนหนึ่งถ้าไม่มีเรื่องโควิดเนี่ยนะกี่ครั้งต่อเดือนอ่ะ
ถ้าช่วงวัยรุ่นหนักๆเนี่ยวัยรุ่นแบบยี่สิบกว่าต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะต้องมีศุกร์เสาร์ต้องมีแน่สมัยก่อน
อ่า
อาร์ ซี เอ
อ่า
Model Night อ่ะ
อ่า
Model Night ก็จะแบบว่านางแบบฟ้าลงฟ้าหลังว่าเต็มไปหมดตอนเด็กๆก็ต้องไปส่องอะไรอย่างงี้เออ
อ่า อ่าเออนี่หนูอยากถามเลยที่ยังไม่แต่งเพราะว่ายังสนุกอยู่กับชีวิตแบบนี้
มัน สนุกส่วนหนึ่งแต่จริงๆพอสามสิบปลายๆแล้วเนี่ยความสนุกเริ่มเปลี่ยนไปมั้งบางทีการนอนอยู่บ้านดู Netflix เฮ้ยแม่งสบายว่ะกว่าจะออกไปเหนื่อยเหมือนสมัยก่อนซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเหนื่อยยังไงก็ต้องลุยเดี๋ยวนี้แบบบางทีแบบว่าไม่เอานอนดีกว่าอะไรมันก็มีอะไรเงี้ยครับมันก็คือว่าแบบมันก็เปลี่ยนไปมันโตแล้ว
อ่า